I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.
โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ THE JA TV วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Blood Samurai นั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็มาถึง อี พี ที่สองนะที่เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ ability ของตั้งแต่ละเผ่านะ ตอนนี้ผมได้ทำอัปเดตไปแล้วก่อนหน้านี้นะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ คลิปที่แล้วนี่เอง เออผมว่าจะลงวันถัดมาแต่ก็ลืม <laughs> พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเนาะโควิดก็กำลังระบาดด้วย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นตัวต่อไปนะครับ เป็นจางชินนั่นเองครับ ก็คือหรือหรือผีนะ แต่ผมจะขึ้นภาพไปดูว่าผีตัวนี้ อ่า ผีตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูเนาะว่ามันเป็นยังไง อ่า จะอัปเดตเป็นทางด้านของสกิลนะครับ จะมีสกิลเอ่อจางชินนี่ผมจำไม่ได้ว่าผมมีภาพหรือเปล่า ถ้ามีภาพจะใส่ให้ดูเนาะ เอ่อ rate อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เนาะ จางชินสกิลแรกนะครับ จะเป็น wave ก็คือทำทำ damage ทำให้ศัตรูกระเด็นกลับหลังก็คือ knockback นั่นเอง สิบหก damage เนาะครับ ก็คือจางชินเผ่าแรกนะครับ แล้วก็จะมีสองสกิลอีกสกิลนึงจะเป็น boost damage ของเราขึ้นมา สาม ต่อการตีหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ฮิวเลือดตัวเองฮิวเลือดตัวเองนะครับหนึ่ง หนึ่งหน่วยอ่ะฮิวเลือดตัวเองหนึ่งหน่วยต่อหนึ่งวินะเออสำหรับจางชินนะก็จะมีอยู่ทั้งสอง สอง ability นะ ตามที่ผมทราบมา โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูที่อ่าชิเอชินนางามิอ่าชินนางามิเนาะอันแรกเลยชินนางามิอันแรกเลย มันจะสามารถสามารถวาร์ปได้นะ เออ มันจะเป็นความสามารถเหมือนเป็นทำให้เราเป็นร่างเงาดำๆแต่ผมจะขึ้นภาพไปดูนะ ประมาณนี้ ขึ้นเป็นร่างเงาดำๆแล้วก็วาร์ปกระโดดไปกระโดดเพิ่ม damage กระโดดเอ้ยเพิ่มความเร็วกระโดด ว่ากระโดดสูงแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนาะก็จะประมาณนี้เอ่อแล้วก็จะมีสกิล regen หนึ่งสกิลนะเออจะมีสกิลที่เคลื่อนที่ได้หนึ่งสกิลโอเคงั้นเราไปดูชิคางามิสองกันนะครับ ตัวนี้อ่ะมาดูนะครับชิคางามิสองทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ทำได้ก็คือนะครับ สามารถ teleport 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 ไปได้ teleport ไปยังคนที่อยู่ใกล้ที่สุดได้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นจะขึ้นภาพไปดู สามารถ teleport ไปได้ปึ๊บแล้วก็สามารถทำมีอ่าอีกสกิลหนึ่งครับเป็นสกิล knock knock back นะครับ สามารถทำให้เป็นเงาสีดำๆแล้วทำให้คนอื่นกระเด็นถอยหลังไป เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู สกิลหนึ่งครับ knock back สกิลที่สองก็ teleport ไปหา โอเค ต่อไปนะครับเราไปดูอาอาชีพจะพูดอาชีพเฉยเผ่าที่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเผ่าที่สี่เนาะโอเค ก็คือไลจินนะไลจินก็เป็นเทพนะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเทพ เทพพายุหรือเทพสงครามสักอย่างนี่แหละ เออสำหรับตัวนี้นะจะมีสกิลสามสกิลเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดอะค่อนข้างเยอะนะ เออ สกิลแรกนะครับ จะเป็นการ tele จะเป็นการวิ่งไปแล้ว teleport จะเป็นสายฟ้านะ นี่เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู จิ๊ดเออจิ๊ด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 นั่นแหละ สกิลที่สองนะครับ จะสามารถ เอ่อ จะยิงสายฟ้าใส่ผู้เล่นได้นะ ทั้งระยะไกลระยะใกล้เลยมันเป็นทำยังไงอะแล้วจะมี stun ด้วยนะ มี stun ของสายฟ้าด้วยนะสำหรับไหลจินนะ ก็จะมีสองสามสกิลนะ ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าจะให้ปรับปรุงอะไรอะไรผิดพลาดก็บอกได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเผ่าที่อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ห้านะ โมโมชิงกิ ไอโมโมชิงกิเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันทั้งสองอันหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลนะ เออ ก็จากที่ผมไปศึกษามานะ โมโมชิงกิอ่ะเอ่อมันจะเป็น teleport แบบเหมือนคนน่ะ dash ได้เหมือนคนเลย แล้วก็มีอีกสกิลหนึ่งพิเศษกว่าเดิมก็คืออ่าตรงชื่อผู้ใช้ของเราอ่ะ ปกติชื่อผู้ชื่อเรามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นคนอื่นถ้ามองเห็นเราจะชื่ออยู่ตรงนี้ แล้วก็มี H มีจะมี เอช พี ขึ้นใช่ไหมอันเนี้ยมันจะซ่อน เอช พี ไว้เนาะทั้งตัวนี้กับตัวนี้โอเค ก็ทั้งหนึ่งทั้งสองนั่นแหละนะ โอเคสำหรับการอัปเดตเผ่าและ ability ของเผ่าทั้งหมดนะ ถ้ามีผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจะมาสอนการวิธีการหาสกิลของแต่ละเผ่านะว่าหายังไง หาไม่ยากหรอก ก็นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนการหาสกิลเนาะต่อเอ่อแล้วก็จะมีอัปเดตอะไรอีกหลายอย่างเลยนี่เห็นไหมเห็นประตูสีขาวไหมเออนี่ก็มีอัปเดตถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมติดตามไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ see you later แล้วเจอกันครับ bye.